คือผมกำลังเล่นฟีฟายอยู่แหละ คือผมเปิดไว้ที่กล่องจดหมายแล้วก็ เมื่อกี้ ผมก็ได้ชุดเช่านี่มา30 วันทุกคน ผมเปิดดูในกล่องจดหมายใช่ไหม เป็นรางวัลจากกิจกรรมล่าผีริมน้ำนะทุกคน แล้วก็จะมีตั๋ว diamond Lucky Royale 5ใบ แล้วก็มีชุด เนี้ย30 วัน ลายเพนหน้า30 วัน กางเกง30 วัน รองเท้า30 วัน แล้วก็ผม ก็เท่อยู่นะ30 วันก็มีแค่นี้แหละ สำหรับคนที่เล่นกิจกรรมในวันนั้นเป็นกิจกรรมที่แบบ ผมไม่มีภาพไปดูนะน่าเป็นกิจกรรมให้เล่นในโหมดล่า 4v4 ล่าผีริมน้ำไม่รู้ว่ามันออกไปยังนะ น่าจะออกไปแหละมันในโหมดล่าผี โหมด 4v4 ในวิธีล่าผีริมน้ำนะ ก็อัปเดตกิจกรรมกันหน่อยก็วันนี้มีชุดจรชนอันใหม่เข้ามาได้เป็นจรชนผีนะ ปล้นทั่วโลกกิจกรรมล่าสุด และนี่เป็นแก๊งสาว กู กุหลาบเบอร์ติดอ่างเว้ย เราได้ไดมอนด์มา5ใบเราไปสุ่มเล่นเกมกันทุกคน เกลือ โอเคแค่นี้แหละ ก็ผมจะมาอัปเดตแค่นี้แหละถ้า ไม่มีอะไรแล้วก็อาจต้องไปแหละก็ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวผมว่าซีซั่นนี้ผมจะลองไต่ให้ขึ้นแกนอีกรอบนึง จะได้อัดไฮไลท์เกมสุดท้ายให้ทุกคนดูนะ ชุดนี้ผมอยากรู้ว่าเต็ม10อยากรู้ว่าทุกคนเต็ม10ทุกคนให้ชุดนี้ เท่าไหร่เนี่ย
Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night.
ชุด นี้ก็ถือว่า สวยนะ
I'm starving.
มันจะดีอยู่นี้ถ้าเป็นของถาวรนะแต่ก็นั่นแหละเขาก็อาจจะไม่ค่อยอยากจะของถาวรมั้ง ชุดนี้ผมว่าถ้าเกิดมันกลับมาถาวรนะมันน่าจะกลับมาแบบขายไม่ก็อาจจะกลับมาแจกอีกรอบนึงอ่ะโอเคไม่มีแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้ากันนะ ไปแล้วทุกคน